เมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกา ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิ และเกิดลูกเห็บขนาดเท่าเหรียญสิบบาทตกลงสู่พื้นดินที่บ้านเล่า ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมืองชัยภูมิ นานกว่า สิบ นาที ลมพายุฤดูร้อนจึงสงบ เจ้าของบ้านได้นำกล้องจากโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพขณะที่ลูกเห็บตกที่บริเวณหน้าบ้านของตนเอง ลูกเห็บที่ตกลงมามีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่านิ้วก้อย จนถึงขนาดเท่าเหรียญสิบบาทตกใส่หลังคาบ้านและรอบพื้นที่บ้านพัก รวมถึงพื้นที่ชุมชนเมืองน้อยใต้ เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ และอีกหลายพื้นที่ คาดว่าจะมีบ้านเรือนเสียหายจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มในครั้งนี้ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือน ทางด้านนายโสพล สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ได้สั่งระดมเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นการด่วนทั้งหมดแล้วซึ่งตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จังหวัดชัยภูมิ ถูกพายุถล่มสร้างความเสียหายรายวันไปแล้วกว่า สิบสาม อำเภอ หนักสุดที่อำเภอเทพสถิต ภักดีชุมพล หนองบัวระเว บ้านเข้า จตุรัส เนินสง่า อำเภอเมืองชัยภูมิ คอนสาร บ้านแท่น ภูเขียว เกษตรสมบูรณ์ หนองบัวแดง และอำเภอคอนสาร มีบ้านเรือนประชาชนพังได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย